สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาใส่แหนแดงในนาข้าวนะครับ ซึ่งเริ่มมีฝนนะครับ ก็เอาแหนแดงมาใส่เพื่อที่จะทำเป็นปุ๋ยนะครับ แหนแดงเขามีไซยาโนแบคทีเรียนะครับ หรือสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะสามารถที่จะผลิตปุ๋ยไนโตรเจนได้นะครับ แล้วก็มีทั้งฟอสฟอรัสโพแทสเซียมในตัวเขานะครับ แต่ว่าเขาจะมีไนโตรเจนเนี่ยเยอะกว่าปุ๋ยอีก2ตัวครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่สามารถที่จะลดต้นทุนได้นะครับ ในเรื่องของปุ๋ย แล้วก็ในเรื่องของการลดใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ แหนแดงนี่ก็ทำการเลี้ยงเองนะครับ เลี้ยงขยายเอง โดยการที่ไปหาจากธรรมชาตินี่แหละครับ ที่เขาจะเกิดขึ้น มีทั้งแหนแดง มีทั้งแหนเป็ด แล้วก็มีทั้งผำนะครับ แล้วก็มาแยกเอาแต่แหนแดงนะครับ ซึ่งอย่างในคูนี่เราก็จะเห็นเม็ดเขียวๆเล็กๆนะครับ เม็ดเขียวๆเล็กๆนี่ก็คือผำนะครับ ซึ่งมีคุณค่าทางอาหารก็เยอะมากครับ แต่ว่าแหนแดงเนี่ยจะมีประโยชน์มากสำหรับการปลูกพืชนะครับ ซึ่งปุ๋ยยูเรียหรือไนโตรเจนเนี่ยครับ จะมีความสำคัญกับพืชที่ในการเร่งใบเร่งต้นนะครับ การปลูกผัก การปลูกข้าวเนี่ยช่วงต้นเราก็ใช้ไนโตรเจนนะครับ ซึ่งพื้นที่เนี่ยประมาณ 2-3 ไร่เนี่ยก็ใช้ไร่ละประมาณ10 กิโลนะครับ ก็ให้เขาขยายแล้วก็ทำการเขาก็จะย่อยสลายนะครับ เพื่อที่จะปลดปล่อยธาตุอาหาร แล้วอัตราการขยายตัวของแหนแดงนะครับ 3 วันเขาก็จะขยาย2 เท่านะครับ ของน้ำหนัก ก็เป็นพืชอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นพระเอกนะครับ ในเรื่องของการปลูกผักปลูกพืชนะครับ ผักกินใบ หรือผักที่เร่งการเจริญเติบโตครับ ในช่วงต้น ก็เหมาะมากครับแหนแดง ก็จะใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถังนี้ก็ประมาณ 20 ปริมาตร 20 ลิตรนะครับ 20 ลิตรก็หลายกิโลอยู่นะครับ ประมาณ 10 โล ทำนาเองครับเอาไว้กินเอง ก็ ลดต้นทุนด้วยแล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมี ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ